ท่านครับ ผมขอโทษ โอเคทุกคนนี่ก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า SuperSorry เกมนี้คือเกมที่พนักงานคนหนึ่งทำผิดพลาดด้านหน้าที่การงาน และเขาต้องมาขอโทษ ท่านหัวหน้าหรือบอสของเขานะครับ โอ้โห หน้าแดงมาเลย <laughs> โอเค จะเป็นยังไงกันก็มาดูกันเถอะ ไป Let's play เขาให้ก็กด space bar ใช่ไหมเพื่อกระโดด long press jump เป็น release แล้วก็ jump เพื่อ rotate เกมที่ไม่ยากเท่าไหร่ และให้ลง คือหมุนตัวยังไงก็ได้ให้ลงมาแบบเซตท่าเป็นหน้าจุ่มพื้นขอโทษ แค่นี้เลย เกม ไป ลุย tutorial รถเฮ้ย นี่แค่สอบนะ ดู เออ ได้ยังเอ้ย เอ้ย ว้าว เดี๋ยวจะได้ คุณมา
申し訳ございませんでした。
นี่ก็ tutorial นี่ก็ tutorial ไป อันนี้ของจริงนะบอสครับ ผมขอโทษ ไปชนบอสทำไมวะต้องเบาๆใช่ปะเบาๆเบาๆ มันถีบบอสนี่จะมาขอโทษหรือจะมาถีบบอสกันแน่วะ <laughs> มาปะ เฮ้ยหมุนตัว มาละมาละมาละ เฮ้ยหมุนตัวที่ตรงกลาง เเข้าศอกหน้าบอสไป ทีเรียบร้อยเบาๆหมุนตัว ขามันจะยืดไปทำไม ขอโทษครับบอส เอ้า โอ้ ต้องเคลียร์สกอร์ได้500สกอร์ต้อง500 500เลยนะหมดตัว เอาละ <laughs> ทำอะไร ท่านี้คืออะไร <laughs> บอสครับ ผมขอไปพัก สัก10 วันได้ไหมครับ หนึ่งหยุด โดดหมุนตัว ลงมานอน ฮึบ
二度とこんなことはしません。
ได้เหรอ ได้เหรออย่างเงี้ยได้เหรอ โอ้โห เราต้องข้ามไปถึงตรงนู้นเลยเหรอ อามาโดดไกลพุ่ง บอส ผมขอโทษครับ นี่คืออะไร บอสอือ อ่ะมาดิ มาดิ ดิ้น ดิ้นเข้าไป ดิ้นเข้าไป ดิ้น ชีวิตมีอะไรต้องสู้ ต่อไป แม้ทำผิดพลาด ชีวิตก็ต้องสู้ ไป ดีตัว บอสครับ ตัวบางจังนะ เอ้ย เออ
次は絶対にミスしません。
สุดยอดเสร็จไปนี่すみませんไป โอ้โห นอกจากมีบอร์ดแล้วไม่พอ มันยังมีโต๊ะ นี่ ชีวิต ดิ้น ดิ้น เออ เมื่อกี้จะได้แล้ว เออ สุดยอด
もう一度だけ
โอ้โหแต้มสูงจัด
チャンスを。
1,038 ทำได้ไงวะเนี่ย ไปดิไปดิ เออ นอนกับเพื่อนก่อน บอสครับ วันนี้ผมจะมาโชว์สเต็ปในการทำการขอโทษที่แบบซีเนียร์ที่สุด ชะ ฮะ ฮึช ฮึช เออ ดิ้น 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 เออ ดิ้น ชีวิตมันต้องดิ้น ชีวิตต้องดิ้นรน เอ้า มองไม่เห็น เอาหมุนหมุนหมุนจอได้ปะมันจะหมุนได้ปะ เออ เอาดิ เออ เออ จะได้ขอโทษไหมนะ มานะ อ๋ออ๋อ โอ้โห แต้ม 3,000 ละอะ ขอโทษครับบอส
もう二度としません。ごめんなさい。
ขอโทษเขากับขาเก้าอี้ โอ้โห มันมีอะไรมาซ้อนเนี่ย นายอยู่ จะเดินไป ลง เออ บอสขอโทษครับ เฮ้ย เสียแล้วว่ะ อันนี้ขอ
全部僕の責任です。
ไม่ได้ขอโทษบอส ขอโทษเมีย ผมขอโทษครับ เอ้า 300
申し訳ございませんでした。
ตายได้ไงวะ โอ้ครับ หมุนตัว นี่
どうかお許しください。
เทจัด เอ้า อันนั้นคือดีใจจนล้มเลยเหรอ โอ้โห ตรงบันได ขอโทษครับ ผมขอโทษ เออ เอ้า เฟล โห ไม่ได้เหรอ เออ ถึงพื้นพอดี ถ้าสวยปะ เอ้า อ๋อ ถ้าโพสไม่ได้ ขอโทษครับเมียผม เอ้า <laughs> ชุบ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  มา ไม่ทราบว่าขาผมสวยไหมครับ ถ้าโพสนี่ไม่ได้เลยเหรอ ลงบันไดเนี่ยค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลง ลงตีลังกา เออ มาแล้วมาแล้ว จังหวะกำลังดี อย่าไปโดนเขาเอ้า ไว้เฮ้ยชุบ ดีตัวหน่อย พลิกด้าน อย่าไปโดน โอ้ยการขอโทษใครสักคนหนึ่งมันยากขนาดนี้แล้วเหรอวะ สวยและนี่สวยจัง เอ้า ทำไมด่านนี้มันยากจังทุกคน มาละ เออ และนั่งทำไม และนั่งทำไม นั่งทำไม โอ้ ไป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 ออกจากบ้านนี้ปะ ไม่ต้องอยู่ละ อ๋อ แล้วไปลงทำไมวะอ่ะตีลังกาไป อาหารตูโชว์
どうかお許しください。
เอ้า แล้วผ่าน อะไรวะเนี่ย ดินไป เออ ใครบอกมาก็หาว่าบ้า อยู่คนเดียวแล้วทำแบบนี้ มองไม่เห็นอีกอ่ะ เอ้า ผมมาหาแล้วครับ อ้าว ลงไป เจอแล้ว เอ้า ขอโทษตัวนี้ด้วยกัน
いや、本当にすいません。あ、マジで。
ได้เหรอ เมียมาแล้วจากบ้านกำบุญละ เดี๋ยวมา หมุนตัว ผมขอรับ ผมขอโทษครับพุชปิดด้านดิ นี่จะมาขอโทษหรือว่าอะไรวะเนี่ย มา ตูดชน ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ ยังไม่ได้นี่ว่ะ ได้
許してください。
โปรดให้อภัยผมด้วยเถอะ โอ้โห ถ้าการขอโทษจะยากอย่างนี้นะ มือตายไปดีกว่า มา เอ้า <laughs> แต่มันมี เสาไฟด้วยเหรอ คุณรู้ไหมว่า ชีวิตผมมันยากลำบากขนาดไหน ใส่สไลด์ลง นั่นแหละ มาสวยแล้ว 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 ดิ้น นิ่ง หมุนตัว กระโดดทำอะไร ทำอะไร กระโดดไป กระโดดไป ขอโทษครับ หันตูดโชว์
もう二度としません。
เป็นไง หันตูดโชว์เมียชอบ
ごめんなさい。
แล้วเราต้องมาขอโทษ ไอเด็กนี่ทำไม ถีบแม่ง นี่ ไอเด็กเป็ด
申し訳ございませんでした。
โอ้โหจุ่มบอล มา โดดดีด ดีดตัว ขอโทษครับ นายน้อย
どうかお許しください。
แล้วใครมันเล่นชิงช้ากับ เออ เออ เออมาชนไปดิ อืม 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 ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรละ แต่การขอโทษจะยากขนาดเนี้ย เออ เอ้า โอ้โหถ้าโพดไม่ได้ อ๋อหมุนตัว ดีด เออ ไม่นะ อย่า <laughs> ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้เหรอ นี่ก็ขอโทษอันนี้ นี่หนักกว่าหัวจุ่มดินอีกนะ ขอโทษครับ เอ้า เฮ้ยสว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 ยอย่างนี้แหละ ที่ต้องการ เออไม่มีสิ่งมากวนใจละเพราะการขอโทษของเราต้องสำเร็จ เสร็จเหลือแค่เซตท่าละมาเรียบร้อย ได้ไหม ขอโทษครับ เออหันตูโชว์ สูตรนี้ทำได้
許してください。
แล้วมันขึ้นไปยืนอยู่บนต้นไม้ทำไมเพื่อกระโดดไปขอโทษไอ้เด็กน้อยคนเดียวเนี่ย โอ้ ขอโทษครับ มันไปทำอะไรให้เด็ก ถามก่อน ถึงต้อง เออนั่ง เออ ขอโทษครับ เสร็จหันตูด
いや、本当にすみません。
เป็นไง
マジで。
หันตูดขอโทษ คุณผู้หญิงครับ ผมขอโทษนะครับที่เผลอไปจับมือคุณ ผมขอโทษครับ อ้าว ขอโทษไม่จริงใจพอ หมุนตัว โอ้โหเกือบได้ละเกือบได้ละเออออกมาขอโทษครับ
申し訳ございませんでした。
นี่คืออะไรนี่ลงไปเราตายเหรอโดดครั้งที่สองเอ้าเออนั่นแหละดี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 ไปขอโทษไปขอโทษเมียที่บ้านดีกว่าเชื่อเราชีวิตมันรันทดจังวะเกาะไปต่อเอ้าเกือบถึงแล้วเกือบถึงทุกคนรอบนี้นะได้แน่นอนในชีวิตรันทดโอ้ไปไปไปพุ่งโอ้ด่านนี้ผ่านพอด่านนี้ผ่านพอโอ้เฮ้ยจะได้แล้วจะได้แล้วนิดเดียวนี่นะส้มพลังพยายามเอ้าพอนี้ไม่ได้หรอโดดอุ๊ยตีลังกาเฮ้ยโอ้ไม่ขอโทษมันแหละไอ้